เอามาที่ห้าดีสุด
อัน ในสองคู่นี่ดองงวดนี้
เอาโอเคสองคู่ก็เอานั่นแหละเออสิเว่าอย่าเพิ่งเว้าเลขเด้อดองสิเว้าหยังให้ฟัง
เพิ่น
โอ้
เออ
มันจะย่อนซอน <coughs> อันดองนะดองไปหาหมอมา
เออดองไปหาหมอมาวางใหญ่
เขาว่าเป็นน้องมะเร็ง
โอ้ยดองคือเป็นว่าจังสัตว์
เอาวางสั้นเจ้าการคายหน้ามาให้ข่อยเด้อบานนี่ขาดอง
จำบอกเพิ่นจำหน้าให้ใช้เงินเป็นแสนกว่าอยู่
จำหน้าเด้อ ใส่เงินเป็นแสนผู้ได้ดอง
อันดองที่ได้ผ่าตัดอันเมื่อไหร่
วันที่5ที่6นี่แหม
โอ้ยยาที่หกเขาเอาจักบาทดอง
แสนแสนหน่อยๆเขาว่ะ
โอ้ไข่โยแสนหน่อยๆน่ะ
เฮ้อใครอยู่ผลว่าไปเอาหน้ามาจำได้ดองซอยก็ได้เหรอ
โอ้ยเนาะ
<laughs> ก็ได้กับนี่หมอนัดวันที่5ที่6นี่
เออ
อันตอนนี้ดองบ่ได้เอามือกายหน้าผากได้เด้อตีนกายหน้าผากได้เด้อเดี๋ยวนี้ฮะ
เออมึงใช่มาผ่าก็จัง
ไม่มันเครียดน้ำเงินแสนนี่แล้ว
โอ้ยไปที่เรียกแทนอย่างน้ำเงินแสนอันจะฟ้องเศร้าน่ะดีแล้วเสียเงินแสนไปใครก็อันเสียขาไปที่ดอกหน้า
เอา เออก็แมนอยู่เนาะข่อยก็ดีใจอยู่ข่อยบ่เป็นมะเร็งแหม
เออไปพามันออกแล้วก็แล้วเนาะ
เนาะเออแมนอยู่ดอกดองเลย
เขาก็ต้องที่เรียกเงินหาไม่ได้
นั่นอุ้ยดองก็คือถือใจแต่ว่าถือใจแต่เนาะดองเนี่ย
ลูกเคยบอกเลขตัวใดกันนะจอย
อันลูกเคยบอกอัน 224กับ90
อ๋อ 2490ดองมักตัวใดในดองมักตัวใด
24กับ
โอ้ยดวงมัก24นี่แล้ว
โอ้ดองมัก24จัดไป
อันน้องแท่นเว้าจังใดคือว่าสองโตนะคือว่าสองคู่นะจอย
เอามันจับปิงปองได้สี่ลูกคุณเนาะ
ป่า
แม่
เอาสีลูกแต่ละมันออกสีโตดิ
ไว้
เพิ่นเลี้ยงตัวใดก่อน
อัน เรียกเบิ่งเด้อคนที่แรกคนจับได้เก้า
เออ
แล้วมาจับได้ศูนย์
เออ
มาจับได้สอง
เออ
มาจับได้สี่
อืมอืมอืม
ได้ตัดไหนเลย
อ๋อโอเคโอเคจ้าโอ้
โอ้เจ้า เล่นเน้น24ว่า24มันอยู่ไทย
อืม
แมน
อืมอันนี้เลขสี่ตัว
เลขสี่ตัวยังล่ะ
มีเฮ่บ่มีเฮ่เนาะเย็นนี่เฮามีเฮ่ในเฮาเนี่ย
คันเลขสามตัวนี่เป็น024มันบ่น่าจอย
อันจ้า024
อืมอืมอืม024แล้วก็90แล้วก็24จังสี่เนาะ
จ้า
อืมจ้า
จ้า
ลูกเคยเขาไปใส่นอ
อันลูกเคยซื้อเป็ดมาเลี้ยงลูกเคยไปเลี้ยงเป็ดอยู่
แม่ลูกเคยเขาเรียกเป็ดติโอ้ยเรียกหลายๆเด้อลูกเคยเด้อ
ว่าลูกเคยไปตลาดซื้อเป็ดมาเลี้ยง
อืม ลาววันที่2
เจ้าเห็ดยังนี่ดอง
โอ้ยดอกก็นอนแล้วเกี่ยวยามาแล้ว
โอ้
สบายแท้
สบายแต่นอดองเอ้ยทางนี้ว่าดองทางนี้ว่าหัวหยุงหัวย้องอยู่นี่
อย่าลืมไปหาจำหน้าให้เพิ่นเด้อ
หัวอยู่หัวหยองเป็นหยัง
ไม่เครียดซีเรียสน้ำคาญพยาบาลนี่ละดองเอ้ย
โอ้ยอย่าไปซีเรียสฉันว่ามันสิเศร้าอยู่นั่นน่ะ
หรือว่าจะเอาลูกสาวไปจำไว้ก่อนบ่เฮ้อ
ลูกสาวว่าจำไว้ก่อนบ่
จ้า นี่เด้อจ้าเบอร์เลขอัน เลขลูกเคยข่อยนี่เลขลาว042
เขาได้เด็กลูกเคยที่ได้ช่วยไหมเฒ่า
9042 4ตัว9024
ให้4โตพ่อปานหูว่าเลขไทยออก4โตเนาะนะจอยเนาะ
ไอสี่ตัวเด้อ จัดหนักๆลูกเคยข่อยว่ากูได้ถือกูได้กา
เอาแค่เดียวเลยนะ
ฝากขนมให้ลูกเคยข่อยนี่เด้อลูกเคยข่อยเลี้ยงเป็ดคนเด้อนะ
เพิ่นเว้าอีหยังบ่นะจอย
ค่ะ
น้องแท่นจับเลขแล้วน้องแท่นเว้าหยังบ่
บ่เพิ่นก็บ่โดนหยัง เพิ่นจับปิงปองเลยแล้วเพิ่นก็ว่าปะมาเนี่ยเพิ่นว่า
โอ้ย ลูกงานเนาะลูกเคยข่อยนี่โอ้ยเนาะ
บ่อันเพิ่นบอกว่าเลขลาวบ่นะจอย
ค่ะ
เพิ่นเว้าว่าเลขลาวบ่
อันแต่ว่าขอเลขล่างเลยเด้อลูกเด้อก็เลยวาจั่งซี้ล่ะ
ค่ะ
เลขล่างเลยเด้อลูกเด้อขอให้เขาเด้อมื้อเลี้ยงสิได้ไปช่วยแม่เฒ่าเมืองเลย
จ้า
โอ้
โอ้
ยสุดยอดอีหลี
ยเนาะ สุดยอดแต่นะดองเนาะโอ้ย
โอ้ ย
ดองข่อยนี่เออแล้วว่าสิบ่เอาเงิน่
บ ผิดหวังอีหลีเนาะเจ้านี่เนาะ
เออ เว้าจังซี่บ่เอาขาดองเลยดองเอ้ย
เอ้ยอาจจะถ้าเลขเขากันช่วยดองอยู่
จัดไป <laughs>
โอ้ยได้ใจขนาดเลย FC ท่าทั่วประเทศเด้นี่เพิ่นว่าเพิ่นบ่โชคดีไทยเพิ่นก็อยากได้ลาวเนาะ
โอ้ยดองข่อยแม่พี่น้องเลย
โทรมาถามอยู่นี่สายบ่เงียบเลย
แม่โทรมาอันแม่น้องระดาไปตามลูกเขยเจ้าเนี่ยไปตามลูกเขยเจ้าไปอยู่นั่นแหละ
ตอนนี้สิไล่งัวเข้าคอกบ่เนาะจอย
จ้าที่ไรพ่อเขาพ่อ
อ้าวขอบคุณหลายๆเด้อ
จ้า
ให้ FC โชคดีนำเด้อ
จ้า
ขอบคุณมากเลยดองเด้อ
นะคะแนวทางของน้องแทนนะคะ เพิ่นจับเลข4โตว9มาก่อนแล้วก็0แล้วก็2แล้วก็4นะคะเขาเลยตัดให้0 2 4นะคะเลข3โตวนะคะ0 2 4สำหรับเลข2โตวก็มี90กับ24นะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยแต่ว่าเพิ่นขอลาวนะคะลาวเย็นๆวันนี้วันจันทร์เนาะ
แม่นจ้ะ
นะคะแนวทางของน้องแทนเดี๋ยวน้อง เดี๋ยวนนทิยาจะให้เบิ่งเด้อค่ะเพิ่นให้ คือเป็นอันนี้ฮะ
ฮัลโหลค่ะ
พระน้องระดา
จ้า
เพิ่นให้94 ตอนนั้นให้ 94มันบ่ออกลาวมันก็มาออกรัฐบาลไทยนะคะ94ลางนะคะ
จ้า อัน
นะคะ มันก็เป็นแบบนี้แต่ว่าเฮาก็อย่าลืมเด้อพี่น้องซื้อไทยซื้อลาวได้นะคะ
หมอว่าบ่ได้เป็นโรคมะเร็งนะแม่ จ้าจ้า
เพราะว่าบ่แน่เสมอไปนะคะ ถ้าบ่ออกลาวเราก็ต้องตามไทยนะคะ
จ้า
เพราะว่าเพิ่นให้94ตอนนั้นก็ยังมาออกรัฐบาล
จ้า
ยังมาออกรัฐบาลไทยได้นะคะ
จ้าลูกแม่
แต่ว่ามีมือหนึ่งที่เพิ่นให้
จ้าจ้าจ้า
ตอนล่าสุดเพิ่นให้763 มันออก
จ้าขอบคุณค่ะแม่
764นะคะก็มีอยู่
จ้าจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มือหนึ่งเพิ่นให้9 98มันก็ออก98นะคะ แนวทางของน้องแท่นบางครั้งก็ไปรัฐบาลไทยบางครั้งก็ไปลาวมือหนึงเพิ่นให้538มันออก39นะคะ
ฮัลโหลค่ะ จ้าสวัสดีค่ะ
ต้องซื้อขึ้นซื้อลงนะคะ แนวทางของน้องแท่นอย่าตรงเกินไปนะคะ
แม่จ้า
เพราะว่าเพิ่นให้94 ลาวที่ว่าก็ไปออก 94 ไทยนะคะ
จ้าโอ้หนูเต้นดอกเต้นดองมาแล้วจ้าหนูดีใจ
ให้38ออก
จ้า
39ให้763ออก764นะคะ ให้98ก็ออก98นะคะให้ 24 ก็ออก 4ให้42 ออก 24นะคะ
คิดนำโอ้ตอนจนนอนบ่หลับเลยจ้า อันโทษได้ว่า บ่ม่วนจ้าอันตีนกายหน้าผากเนาะเมื่อคืนโอ้ยเครียดค่ะ
นะคะ สรุปว่าแนวทางของน้องแทนนะคะ งวด วันที่2 นี่เป็นเลขลาวนะ2กันยานะคะ
จ้า
เป็นเลขลาวเพิ่นจับเลข4โตคือ
แม่นแม่นจ้า แม่นจ้า
9024นะคะเฮาก็ตัดให้024แล้วก็
แม่นแม่นจ้า
90กับ 24ทั้งหมดทั้งมวลนี่ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยหรือตอนเย็นๆนะคะ
จ้า อ๋อโอเคค่ะ
นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่มีซ้ำนี่นะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
นะคะ
เดี๋ยวเด้อค่ะแป๊บนึง
นะคะ พิจารณานะคะ เลขน้องแท่นี่ต้องซื้อขึ้นซื้อลงเพิ่นให้763มันออก764นะคะ ให้ 38 ออก 39นะคะนะคะ
ธนาคารกสิกรค่ะ
พิจารณาดีๆก่อนลงทุนนะคะ
ค่ะ
บางครั้งบ่ออกลาวก็ต้องไปตามรัฐบาลไทยนะคะ
1192
ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยหรือเพื่อนบ้านตอนเย็นๆ
347 2998
แต่ว่าฤทธิน้องแท้นี่ต้องงวดมักจะเป็น
ค่ะวรรณพรคนเกิ้ล
เลขลาวนะคะมักจะเป็นเลขลาว บ่ค่อยเป็นรัฐบาลไทยนะคะ
จ้ะวันวรรณพรคนเกิ้ลจ้ะ
นะคะ ให้ FC โชคหมานกับแนวทางของน้องแท่นนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะขอบคุณมากๆค่ะค่ะขอบคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ